พอแล้วพอแล้วมันกำลังดีแล้วค่ะชมว่า
ค่ะ
เออพูดไปเรื่อยแหละ
โอ้
พูดไปเรื่อยเผื่อฟุกอย่างเงี้ย
เป็นไปไม่ได้เลยเหรอ
เป็นไปไม่ได้แล้ว
ทีมฟุตซอลค่ะ
อะไรนะ
ทีมฟุตซอล
อ๋อฟุต
อีก
ทีมฟุต
ซอล
สักคนก็ดีค่ะยังไงดีค่ะคุณแม่
ซอล
ค่ะ
เราเรา
อนุมัติไหมคะ
อนุมัติหรือไม่
เราคิดว่าจะสานฝันตรงนี้เขายังไงบ้าง
เป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ค่ะ
เป็นไปไม่ได้เลยเหรอ
เป็นไปไม่ได้แล้ว
ก็คือเราอยากให้เล่นตะกร้อสามคนพอ
พอแล้วพอแล้วมันกำลังดีแล้วค่ะชมว่าก็คือจริงๆเขาก็รู้แหละว่ามันกำลังดีอะไรเงี้ยมันแบบมัน
ค่ะ อ่า
เรากำลังแบบ โฟกัสได้ดีอะไรเงี้ยก็คือแค่เนี้ยก็ไปไหนมาไหนก็ไม่รู้จะนั่งรถอะไรแล้วอะนึกออกไหม
อ่า
เออ
เออเด็กสามแม่พี่เลี้ยงพ่ออะไรเงี้ยนั่งรถอะไรอะอ่าอืม
เรื่องนี้มันสรุปจบมาตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะว่าแบบแค่สามคือจบจริงๆแล้ว
ก็จริงๆก็ จริงๆตอนแรกที่เรารอน้องเกล
ค่ะ
นานมากๆเนี่ยปีสองปีเนี่ยจริงๆคือ ที่คุยกันไว้ว่าอ่ะเดี๋ยวเราจะมีแฝดชายคู่หนึ่งนะคือจริงๆ request เขามีแค่นั้นแค่นั้นเลยก็คือว่าขอเด็กผู้ชายสองคนอะไรเงี้ย
จ้ะ
แต่ว่าผู้หญิงเนี่ยคือแม่อยากได้จริงๆอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็คงมันคงจะเป็นภาพที่
อ่า
ครบนะอะไรเงี้ยค่ะก็จริงๆแกก็ไม่ได้ไม่ได้ขอมากแบบคือได้อีกก็ก็ชอบอยู่แล้วเนาะผู้ชายนะไม่ต้องท้องเองนะก็ชอบอยู่แล้ว
ได้อีกถือเป็นโบนัสไหมคะ
ใช่แต่ว่าจริงๆก็อย่างที่บอกค่ะคือแกจริงๆแก happy ตั้งแต่แรกแล้วอืม
แล้วแล้วอยู่ๆทำไม request ล่าสุดโผล่ขึ้นมา
ผ่านสื่ออย่างเงี้ยค่ะ
ก็พูดไปเรื่อยแหละ
โอ้
พูดไปเรื่อยเผื่อฟุกอย่างเงี้ย
คนฮือฮามากเลยค่ะโซเชียลฮือฮาว่าอุ้ย request ผ่านสื่อ
อืม
ไม่ละค่ะไม่ละค่ะอืม
เขาก็แซวกันว่าแม่ shot feel ว่าแบบพอค่ะ
พอก็
เออใช่
แม่ shot feel เลยไหมคะหรือว่าไงคะ
ก็มันก็มันไม่ได้อะเราเหนื่อยอะมันมันไม่มันทุกวันนี้ก็ไม่รู้ manage ยังไม่รู้แบบ มันเต็ม capacity ของเราแล้วอะมันเต็มมันสุดขีดความสามารถของดิฉันแล้วทั้งในเรื่องร่างแล้วก็ สมองในการที่จะแบบ
จัดสรร
แมนเออจัดสรร
จัดสรร
manage อะไรอย่างเงี้ยอืม
อย่างก่อนที่เขาจะมาพูดเขาได้มีการแบบว่าหยอดหยอดให้ลูกมา
ไม่หรอกก็ก็รู้แหละว่าว่าว่ามันก็สุดท้ายแล้วจริงๆอะไรอย่างเงี้ยด้วยอายุเราอะไรอย่างเงี้ยก็ คือท้องคราวนี้ก็เหนื่อยกว่ากว่าทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
ค่ะ
เผื่อฟุกมีมาไหมคะแม่
ไม่ฟุกแล้วไม่ฟุกแล้ว
ไม่เลิก
หรือพี่น็อตเขามีแผนครับพี่ชม
ไม่ไม่มีแล้วค่ะไม่เอาแล้ว
หรือพี่น็อตเขามีแผนครับเขาเลยแบบว่าให้ชาวโซเชียลแบบช่วยเชียร์อะไรเงี้ยเผื่อแม่จะใจอ่อนอะไรเงี้ย
อ๋อ ไม่ไม่ไม่อ่อนแน่นอน
ไม่ เพราะแม่ใจแข็ง
ค่ะ ใช่
จริงๆพอเขาพูดออกไปเราได้หลังจากนั้นแล้วไปคุยกันหลังไมค์ไหมว่าแรงบันดาลใจอะไร
ถึงโพสต์ไปอย่างนั้น
ก็ไม่ได้คุยหรอกก็ก็ก็บางทีแกก็แบบเหมือนคิดแคปชั่นอะไรอย่างเงี้ยไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ยเออ แบบเป็นแคปชั่นแบบสร้าง engage อะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่แต่พอดูจากภาพสามคนเขาก็สามารถเลี้ยงสามคนได้แบบคล่องแคล่วและว่องไว
เออ จากภาพใช่ไหมคะจากภาพในเชิงภาพค่ะในเชิง
ใช่ ใช่
แล้วเรื่องจริง
ภาพ
แล้วเรื่องจริงอะคะ
ล่ะคะ
ในเชิงเบื้องหลังล่ะ
ก็จริงๆก็ คือเวลาเขาอยู่กับลูกเขาก็มี moment ที่สนุกอะไรของเขาแหละค่ะแต่ว่า ก็ในความเป็นจริงก็คือมันก็คือเราที่แบบแทบจะตลอดเวลาเพราะคุณพ่อก็คือต้องต้องทำงานต้องอะไรอย่างเงี้ยชมจริงๆชมว่ามันเหมือนกันเหมือนกันทุกบ้านแหละมันก็จะประมาณเนี้ยแหละอืม
แต่พี่นัทก็รับมือได้อะครับพี่
อะไรนะคะ
พี่นัทก็รับมือได้ไหมครับสามคนแบบรับมือเอาอยู่แบบว่าสามารถดูแลแทนเราได้อะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดวัน
หมายถึง
ปล่อยลูกไว้อยู่กับพ่อได้ไหม
ไหนที่เราทำงาน
ได้ไม่นาน
ไม่น่า
<laughs>
ไม่น่า
<laughs> คือถ้าเป็นเด็กผู้ชายอะไรเงี้ยแบบบางทีเออพาไปพาไปที่คิวบิกพาไปฟิตเนสอะไรเงี้ย
ไม่
เออ
ไปวิ่งเล่นแป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยได้ได้แป๊บหนึ่งอะไรเงี้ยแต่ว่าทิ้งไว้ทั้งวันอะไรเงี้ยคงคง
ไม่ได้
คงไม่ไหว
พ่อพ่อเอาไม่ไหวหรือว่าไงคะหรือสองสองแปดคือ
สอง เกินรับมือ
เออคือมันก็ยังมี detail อะไรเพราะว่าเด็กก็ยังไม่ได้เป็นเด็กแบบเด็กโตขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็มีเรื่องห้องน้ำเรื่องคือผู้ชายมันก็จะลุยมากเราก็จะมีความแบบว่าลูกกินข้าวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยช่วงที่ไม่อยู่กินนมไหมการเข้าห้องเข้าห้องน้ำเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยแต่ผู้ชายเขาก็จะแบบลากกันไปอย่างเงี้ยแล้วบางทีเด็กผู้ชายอยู่กับพ่อก็จะสนุกอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะมีแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบมันก็จะขัดใจแม่ เออ
อาทิเช่นเลยครับอาจารย์แม่
ก็จะจะก็เรื่องเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะบางทีก็เล่นกันลืมกินข้าวหรือว่าเล่นแบบสนุกเล่นแบบโลดโผนอะไรอย่างเงี้ย
นี่ขนาดปล่อยไปแป๊บเดียวนะคะ
ใช่ <laughs> แต่ชมว่ามันเป็นเรื่องเบสิกแบบทุกบ้านน่าจะเป็นเป็น feel นี้แบบปล่อยปล่อยลูกไว้กับพ่ออ่ะแม่ก็จะแบบ
มันก็จะเครียด
นิดนึงเออค่ะ
พี่ๆก็เลี้ยงน้องเก่งเนาะ
เลี้ยงเก่งค่ะ
เก่งใจเย็น
ค่ะ ค่ะเลี้ยงเก่งแล้วก็ชอบแบบตอนนี้จะฮิตแบบชอบเล่นทุกอย่างที่เป็นของน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะเออ
คือเอาของน้องมาเล่น
เอาของน้องมาเล่นแบบว่าต้องแบบต้องลองต้องแบบแอปพูฟก่อนต้องขอขอดูก่อนแบบพี่พาอย่างเงี้ย
ค่ะ
เสื้อผ้าน้องก็จะลองใส่
อืม
อะไรเงี้ยจะลองใส่หรือว่าน้องแบบมีรถวงกลมอะไรเงี้ยก็ลงแย่งกันขี่เลยรถวงกลมพัง
เขา
แล้วน้องได้ใช้ไหมสรุป
ก็ต้องซ่อมไงแม่ก็บอกโอ้ดูสิแม่เพิ่งถอยรถให้น้องอะไรเงี้ยแบบน้องยังไม่ทันได้เล่นเลยอะไรเงี้ยพังแล้วอะไรเงี้ย
โอ้ ค่ะแล้วพี่ๆเขาทนุถนอมอบิเกลยังไงบ้าง
เขาก็แบบในความทนุถนอมของเขามันก็ยังไม่พออ่ะเพราะว่ามันเป็นเด็กผู้ชายอ่ะมันทโมนมันอะไรเงี้ยเขาก็
เอ้า
แต่จริงๆเขาเข้าใจว่าคือน้องเป็นผู้หญิงใช่ไหม
เขาก็รู้ว่าน้องเป็นผู้หญิงค่ะเขาก็รู้แต่
แต่ความทะนุถนอมที่แบบว่าต้องอ่อนนุ่มอ่อนโยนแค่ไหน
ก็อย่างที่บอกว่าคือเขาก็คงคิดว่าเนี่ยคือเขาเบาของเขาแล้วอะไรเงี้ยเออแต่ว่าอีกมุมนึงชมว่ามันก็ดีนะเพราะว่าก็ชมว่าก็อยากให้เขาโตมาแบบว่าไม่ได้แบบไอ้นี่มากอะโตมากับเด็กผู้ชายก็น่า
อ๋อ
มั่นใจอาบิเกลต้องแข็งแกร่งแน่นอน
น่าจะดี ใช่ก็น่าจะแบบแกร่งใช้ได้
คือหอมหอมทีคือ
เกลติดใครมากกว่ากันคะพี่ชมพี่ชอบพี่สายหรือว่าพี่ลุง
ตอนนี้ยังดูไม่ออกนะยังดูไม่ออกเพราะว่าก็พี่มาเล่นด้วยก็ยิ้มหมดอะไรเงี้ยอืม
มีแย่งกันไหมคะพี่ชมสองคน
ก็มีบ้างมีบ้างอยากแบบ
เอาใจน้อง
เออเอาอุ้มบ้างอุ้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยเออ
แต่ว่าคือหอมทีน้องก็คือหน้าสั่นเลยเหมือนกัน
ใช่
เออเป็นไงคะตอนนั้นเห็นแบบโอ้โห
<laughs> ก็เนี่ยแหละแล้วเขาต้องโตไปแบบแข็งแกร่ง
แต่บอกที่ที่พาแบบเอาชุดน้องมาใส่คือมันใส่ได้
ก็ใส่ไม่ได้ไงก็แบบ
อ๋อ
ของเล่นน้องหรืออะไรน้องอะไรอย่างเงี้ยจะต้องแบบอยากลองแบบ
อยากลองก่อน
อยากลองก่อนอะไรอย่างเงี้ยอืมของกินน้องก็แบบจะต้องแบบอยากลองชิมอะไรอย่างเงี้ยเออ
สกรีนก่อน
เออไม่รู้สกรีนหรือว่าแบบ feel แบบอยากกลับไปเป็นเด็กหรือเปล่าหรือว่าอะไรเราเราก็ไม่ไม่รู้เขาเขาคิดอะไรของเขาอะเออแต่แบบของเล่นน้องนี่คือต้องแบบ
มาก่อน
ต้องต้องลองเล่นก่อน
เรามีวิธีการหลีกเลี่ยงไหมคะ
อืม
หลีกเลี่ยงแบบว่าไม่ให้เขาเห็นเลยหรือว่า
ก็ไม่เลี่ยงอะค่ะก็ก็ตามสภาพอะไรเงี้ยก็มีเอ็ดบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างรถน้องพังอย่างเงี้ยก็ต้องแบบ
เราสภาพอะ
เอ็ดอะแบบดูดิน้องแบบเอามาให้น้องฝึกเดินเงี้ยรถวงกลมอะไรเงี้ยก็แบบว่า พังก็เอ็ด
จังหวะนั้นคือไงคะวงแตก
อืม ก็วงแตกอะไรเงี้ยก็จ่อยนิดหน่อย
<laughs> จ่อยนิดหน่อย
วันรุ่งวันรุ่งขึ้นก็ทำอีก